เปิดภาพญาญ่าฝากตัวเป็นสะใภ้คนโปรด ไปถึงบ้านพี่แบร์รี่ ความรักฉ่ำมั่นคง มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับชาว NY อยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รักซุปตาร์ที่ผันตัวจากคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่าง พระนางซุปตาร์ ณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ที่แม้ว่าจะงานหนักหรือตารางงานจะยุ่งแค่ไหนก็หมั่นเติมความหวานให้กันอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ และล่าสุดควันหลงวันแม่แห่งชาติก็ทำเอาแฟนๆชาว NY ชื่นใจมีความสุขอิ่มเอมไปทั้งหัวใจเลยล่ะค่ะ เพราะถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะยังคงระบาดรุนแรง แต่สาวญาญ่านั้นก็ยังถือโอกาสนี้มาเยี่ยมคุณแม่แก้ว แม่ของหวานใจพี่แบร์รี่ถึงที่บ้านเลยล่ะค่ะ แชะภาพคู่สุดอบอุ่นฝากตัวเป็นสะใภ้คนโปรด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ